สวัสดีครับผมออฟยิ่งยศกาญจนนิยมนะครับถ้วยแชมป์อยู่ที่เส้นชัยส่วนความจริงใจอยู่ที่ตัวคุณแล้วครับ ขอบคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับออฟเคยมีแฟนแต่แฟนเป็นคนที่อารมณ์ร้อนชอบทำร้ายร่างกาย
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
ไม่มีมึงก็ไปยืมเขามาสิ เรื่องแค่นี้ต้องให้กูสอนไหมฮะ โง่ กูจะพูดแบบนี้แล้วมึงจะทำไม มึงมีปัญหาเหรอ มึงไปหายืมคนอื่นเข้ามาเลยนะ มึงไปหายืม มึงไปหายืมคนอื่นเข้ามาเลยนะ จะใช้วิธีไหนง้อดี กราบตีนขอโทษกูซะ กราบตีนกู
บางคนจะอาจจะเจอความรักที่สมหวังแต่ผมเนี่ยเจอความรักที่ โดนทำร้าย สิ่งที่เจอสิ่งที่โดนเนี่ยมันอาจจะเป็น สิ่งที่อ๊อฟเคยเจอ ใช้กับ แฟนคนก่อนๆทำให้ผม บอกกับตัวเองว่ามันอาจจะเป็น เวรกรรมที่ผมเคยทำ
เล็ก ออกมานี่มีเรื่องต้องคุยกัน
ทำอะไรเนี่ยออฟ
นี่คุณเฮ้ยอย่ายุ่งแฟนเขาจะคุยกัน มานี่
โอ๊ยออฟมันเจ็บนะ
มานี่เลย
โอ๊ยออฟทำบ้าอะไรเนี่ย
มานี่
แค่มากินข้าวกับพี่เองโอ๊ย
แค่มากินข้าวกับพี่ คิดว่าออฟโง่มากเหรอฮะ ออฟเห็นเล็กมากินข้าวมาตั้งหลายรอบแล้วนะ
จะไม่ให้เล็กคบใครเลยใช่ปะมันจะเกินไปไหมออฟ แล้วที่ออฟอะ
ออฟเป็นผู้ชายมันไม่เหมือนกันเล็ก
หมายความว่าไงหมายความว่าออฟเจ้าชู้ได้แต่เล็กไปไหนกับเพื่อนไม่ได้งั้นเหรอ
เออ รับได้ไหม รับไม่ได้ก็เลิกกันไป
ออฟออฟอย่าทำอย่างนี้สิ ออฟ
ยังไปยังไป ยังไปเออยังไปยังไป ไปหมด
นี่เงียบหน่อยได้ไหมคนจะอ่านหนังสือ น้องคะ จะทำอะไรก็หัดเกรงใจคนอื่นเขาซะบ้างนะคะ
มือที่เต็มที่ป๋าเลี้ยงเอง
ส่วนนี้ป๋าออฟ เออ เฮ้ยเดี๋ยวมึงระวังนะเว้ยมีได้ก็มีเสียแต่ไงมื้อนี้พวกเราก็กินฟรีใช่ไหมเพื่อน
เอ้าชนดิ
เฮ้ยชอบคำนี้จริง
เฮ้ย
จัดเลย
กูเล่นขำๆไม่ได้ซีเรียสเว้ย
เออดีแล้ว เอาเลยเลยเลยเฮ้ย
กินกินกิน
เต็มที่
สั่งเพิ่มได้สั่งเพิ่มได้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่มันรุ่นพี่คณะบัญชีไหมวะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวกูมา
ไปไหน
เดี๋ยวมา
ไปไหนวะ
สวัสดีครับ
นี่มันโลกกลมหรือว่าเวรกรรมของฉันเนี่ย
เมื่อคืนผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ส่งเสียงรบกวนนะครับ
อืม รู้ตัวก็ดีละทีหลังก็อย่าทำอีกแล้วกัน
งั้นผมขอเลี้ยงข้าวเป็นการขอโทษนะครับ
จะจีบหรือไงฮะถึงจะเลี้ยงข้าวเนี่ย
แล้วจีบได้ไหมล่ะครับ อย่างร้านนี้อร่อยมากเลยนะออฟแนะนำใช่
อ๊อฟ
ก้อยไปรอเอาในร้านก่อนนะขอคุยลูกพี่ลูกน้องแป๊บนึงไป
ลูกพี่ลูกน้องเหรอ พูดมาได้ยังไงอะ อ๊อฟหน้าด้านไปปะ
มันแปลกตรงไหนอะ ก็ในเมื่อเรา เลิกกันแล้วนี่แล้วทำไมออฟต้องแคร์ด้วยอะ หรือว่าจะให้ออฟแนะนำใหม่ว่าแฟนเก่า ที่เลิกไปแล้ว
อ๊อฟ
ถ้าครั้งนั้นยังฟังไม่เคลียร์งั้นออฟจะพูดใหม่นะ ว่าเราเลิกกัน
อ๊อฟนี่แม่งโคตรเลวเลยวะ
อ๋อ ออฟแน่ใจนะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือลูกพี่ลูกน้องจริงๆอะ
ถ้าออฟไม่แน่ใจออฟจะมานั่งอยู่กับก้อยตรงนี้ไหม เดี๋ยวมานะ
จะไปไหน
ก็ ไปห้องน้ำไง
ออฟ ก้อยกินข้าวนะไม่ได้กินหญ้า นี่ขนาดต่อหน้านะ ลับหลังจะขนาดไหน
ก้อย เขายิ้มให้ออฟไหมอะจะให้ออฟหน้าบึ้งใส่เขาหรือไงก้อยอย่างงี่เง่าดิ
ได้ งั้นก้อยกลับละ จะได้ไม่อยู่เป็นก้างขวางใคร
เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ผมขอเบอร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
มึงได้ดูคู่เมื่อคืนปะเออเฮ้ยกูได้นะเว้ย เออดิ เออสิวะเออโหยลุ้นแทบตายเออดิ โห เฮ้ย เฮ้ยมึงแป๊บนึง
ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง
ไม่เป็นไรครับใกล้ๆถือว่าทางผ่านไม่เป็นไรเลยครับมีอะไร
มึงเป็นใครมายุ่งกับแฟนกูวะฮะ
ออฟ
อะไรเนี่ย
ออฟปล่อยก้อยบอกให้ปล่อยไงนี่รุ่นพี่ก้อยที่ก้อยไปฝึกงาน
ปล่อย
พี่เอคะ ก้อยขอโทษแทนแฟนก้อยด้วยนะคะ พี่เอก กลับก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวก้อยจะเคลียร์กับแฟนก้อยเอง
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษจริงๆค่ะพี่
ก้อย ไม่ต้องมาทำเป็นโกรธแบบนี้เลยนะ คิดว่าทำแบบนี้แล้วออฟจะเชื่อเหรอ
ทำผิดก็ไม่ขอโทษเรียกจะมาดูถูกกันอีกใครกันแน่ที่เชื่อไม่ได้
นี่ก้อย ก้อยพูดเรื่องอะไรอ่ะ
วันนั้น อ๊อฟเดินตามผู้หญิงคนนั้นไปขอเบอร์ อย่าคิดนะว่าก้อยไม่เห็น แล้วไหนๆก็พูดละ ไอ้เรื่องที่อ๊อฟเล่นพนันบอลแล้วเสียทีเป็นแสนๆก็อย่าคิดว่าก้อยไม่รู้นะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลยนะ
เกี่ยวสิ มันก็คือเรื่องของความไว้ใจไง จะคิดว่าก้อยแช่งก็ได้นะ คนอย่างอ๊อฟ สักวันมันต้องหมดตัว ไม่ก็โดนเขาอุ้มเพราะเป็นหนี้เขา
เอาก้อยก้อยก้อย ก้อย ออฟขอโทษนะคือออฟหึงก้อยไปหน่อยอ่ะ ก็ก้อยเป็นผู้ใหญ่มากกว่าออฟอ่ะออฟก็เลยกลัวว่า ก้อยจะไปเจอคนที่ดีกว่าแล้วก็ทิ้งออฟไปอ่ะ ยกโทษให้ออฟนะ นะ นะ
รู้ตัวก็ดีแล้ว แล้วทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
โอ้ยไม่กล้าแล้วจ้ะ ยังไงออฟก็ ฝากไปขอโทษพี่เขาด้วยนะ
แล้วนี่เดี๋ยวพี่คนเดิมเขาจะมารับอีกเนี่ย จะหึงเขาอีกปะเนี่ย อย่านะ อ้าว พี่เขามาพอดีเลย งั้นเดี๋ยวก้อยไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เรื่องนั้นผมขอโทษนะครับ
ไป
ว่าไง อยากกินอะไร ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เป็นไปได้ไงวะ ก็ตอนกูดูมันนำสองลูกแล้วเหลือแค่สิบนาที มันจะไปแพ้ได้ไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามึงหลอกกูนะ
ไอ้อ๊อฟกูรู้แล้วมึงอยู่ในห้องเฮียให้เวลามึงอีกสองวันถ้ามึงไม่เอาเงินมาใช้หนี้ มึงคงรู้นะ ว่าจะต้องเจออะไร
อ๋อไปถามเจ้าหนี้เขาดูสิลูกว่าเราจะขอผ่อนจ่ายได้ไหม เงินตั้งล้านหนึ่งอ่ะพ่อกับแม่ไม่มีเงินสดขนาดนั้นหรอกลูก ไปถามเขาหน่อยนะลูกนะ
ได้ครับแม่เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเขาดูนะครับ
นี่
ได้จ้ะ
ไปนอนพักผ่อนก่อนนะเดี๋ยวพ่อกับแม่ส่งของเสร็จแล้วกลับมากินข้าวด้วยกัน
ครับ
ไปพักหายเหนื่อยนะลูกนะ
ครับ
แม่กลับมาแล้วลูก
แม่ เงินตั้งล้านจะไปหาที่ไหนมาให้ลูกอะ คราวที่แล้วก็แสนกว่าบาทแล้วนะ ไหนแม่บอกว่าออฟมันเลิกแล้วไง
ฉันก็ไม่คิดเลยว่าลูกจะกลับไปเล่นอีกพ่อ เพราะว่าลูกสัญญากับฉันไปแล้วอะ
ตอนซื้อรถก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ไอ้เงินแสนนั่นน่ะ กว่าจะใช้หมดก็ต้องหลายเดือนนะแม่
ฉันผิดเองพ่อ ที่ฉันตามใจลูกมากเกินไป ฉันขอโทษนะพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงยังไงเราก็ต้องช่วยลูกเรา เดี๋ยวไปส่งของนี่มาไม่ต้องไม่ต้องพ่อเอง
แม่โอนเงินงวดแรกไปแล้วนะลูกอย่าลืมรีบไปใช้หนี้เขาเลยนะ
ขอบคุณนะครับแม่
จ้ะ
ออฟ
ก้อย ออฟแม่งโคตรเลวเลยอะ ออฟทำให้พ่อแม่เสียใจอีกแล้ว จริงๆ ก้อยจะด่าออฟซ้ำก็ได้นะ ออฟว่า ออฟก็สมควรโดนแล้วล่ะ
ก้อยไม่ด่าออฟหรอก ก้อยเห็นแล้ว ว่าออฟรู้สึกผิดจริงๆ
ก้อย ออฟสัญญานะ
ไม่ต้องสัญญา
ว่า
ออฟ พิสูจน์ด้วยการกระทำ นะ
การพนันไม่เคยทำให้ใครรวย แต่ลึกๆผมเชื่อว่าแกเสียใจมากครับ แต่เอาจุดเนี้ยมามา ทำให้ ท่านภูมิใจดีกว่า ระหว่างที่ท่านยังมีชีวิตทั้งสองท่านไม่ว่าคุณพ่อหรือคุณแม่ครับ
แม่ดีใจกับลูกด้วยนะออฟ จบสักทีนะลูก
พ่อครับแม่ครับ คือผมมีอะไรจะบอกครับ นี่ แม่ยืนตรงนี้นะครับ นี่ พ่อครับแม่ครับ ออฟอยากจะขอโทษนะครับสำหรับปัญหาทุกๆอย่างที่เคยสร้างให้กับพ่อกับแม่ ออฟขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องมันแล้วไปแล้วนะลูก เรียนจบแล้ว เริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรที่ไม่ดี ก็อย่าไปยุ่งกับมันอีก นะ
ครับ
ลืมตาได้
เฮ้ย นี่มันนาฬิกาที่ออฟอยากได้นี่ เฮ้ยก้อยแต่มันแพงมากเลยนะ
ก้อยเห็นออฟบ่นมานานแล้วว่าอยากได้อะก้อยก็เลยซื้อให้ แต่ ไม่ได้ให้เฉยๆนะ
โอ้ย ก้อยจะให้ออฟทำอะไรออฟทำให้ก้อยทุกอย่างเลย
ก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะ ก็แค่อยากจะให้ออฟเนี่ยซื่อสัตย์กับก้อยในระหว่างที่ก้อยไปเรียนต่อ ออฟทำให้ก้อยได้ไหม
เรื่องแค่นี้สบายมาก ออฟสัญญาเลย
ไม่ต้องสัญญาออฟ ก้อยบอกแล้วไงว่า ก้อยชอบพิสูจน์ด้วยการกระทำมากกว่า
ก้อย แต่ออฟก็อยากสัญญานะ ออฟอยากให้ก้อยเชื่อมั่นในตัวออฟไง ออฟสัญญานะครับ ว่าออฟจะรักก้อยคนเดียว
อืมค่ะ
อืม จริงสิ
ชอบไหมเนี่ย
โอ้ยชอบที่สุดแล้ว
ต้องใส่ทุกวันนะใส่แล้วจะได้นึกถึงก้อย
เฮ้ยอ๊อฟ ก้อยเขาไปเรียนอังกฤษอะกลับเมื่อไหร่วะ
อืม ไปปีหนึ่งว่ะ นี่ก็ผ่านมาแปดเดือนแล้ว มึงถามทำไมวะ
คือกูสงสัยว่ะ
อืม
มึงไม่เจอแฟนมาเกือบปีเนี่ยมึง มึงทนได้ยังไงวะ
โถไอชาติ ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจไว้เพื่อน
โอ้ ไม่ตอบหล่อขนาดนี้วะเนี่ย โอ้มึงคนดีจริงวะ
เป็นไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ว้าว
เออมึงตลอดเลยนะมึงเนี่ย ไม่พูดไม่พูด
อ้าวหืมส้ม
คิดถึงจัง
อืมเฮ้ยส้มนี่ชาติเพื่อนสนิทออฟเอง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับส้มนะฮะโอ้มีรักยิ้มด้วยครับเออดีดีดี
อ่า เออ เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เออ
เฮ้ยไอ้ที่กูเพิ่งชมมึงเมื่อบ่ายอ่ะฮะที่บอกว่าของนี้มันอยู่ที่ใจเนี่ยมันคืออะไรวะฮะ
ฮะ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยชาติแฟนไม่อยู่เป็นปีใครมันจะทนไหววะ ฮะ นี่แล้วส้มอ่ะเขาโอเคกิ๊กกูเองไง
เหรอ
โอเคทุกอย่าง
เฮ้ยแล้วมึงไม่กลัวก้อยเขารู้เหรอวะ
ถ้ามึงไม่พูดกูไม่พูดเขาจะรู้ได้ไงวะ เฮ้ยชนดิอย่ากอยแก้วอยู่ไหนเออชนชนชนเออเออชน
แล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงนะแต่กูเลย
เอาเต้นสิชาติเต้นเออ enjoy หน่อย enjoy หน่อย
ท่ากูท่ากู
ก้อย กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ อุ๊ย ก้อยเดี๋ยวก้อย เดี๋ยวก้อย ก้อย
มีอะไรจะแก้ตัวก็ว่า
ก้อยคือ ออฟขอโทษอะ
ออฟ ออฟรู้ตัวบ้างไหมอะ ว่าออฟเป็นผู้ชายที่เฮงซวยมาก ทำให้พ่อแม่ต้องเดือดร้อนเพราะตัวเองติดพนันและยังจะกล้าทำตัวเจ้าชู้อีกอะ ออฟ ออฟรู้ไหม ตั้งแต่ก้อยคบกับออฟเนี่ย ทุกคนเขาก็เตือน ว่าก้อยจะต้องเสียใจเพราะคนแบบนี้ แต่ก้อยก็ไม่เคยฟัง เพราะว่าก้อยอยากให้โอกาสออฟ แล้วไหนอะ ไหนอะออฟ คำสัญญาที่ออฟบอกว่า ให้ก้อยเชื่อมั่นในตัวออฟได้อะ
ก้อยไม่เอานะ
ออฟ
ก้อย
ตอนนี้ก้อยรู้แล้ว ว่าคนอย่างออฟอะ มันไม่มีค่ามากพอ แม้แต่คำว่าโอกาส ก้อยบอกไว้เลยนะ ว่าคนอย่างออฟอะ ไม่มีทางเจริญ เราเลิกกัน
เดี๋ยวก้อย ก้อยไม่เอานะก้อย
เวลาเคยรักใคร เทใจไปทั้งใจ รักที่อ่อนโยนกลับเป็นของมีคมที่ทิ่มแทงใจเธอที่แสนดี อ้อมกอดที่แสนอุ่นจูบที่ต้องแบ่งใช้ นี่นะหรือคือสิ่งที่ได้มาพอที่เธอนะต้องเปลืองน้ำตาไปเพื่ออะไร
ผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ
พอที่ได้ไหมแค่ดึงตัวเองให้กลับมาบอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี
นี่คุณก้อย หัวหน้าแผนกบัญชีคนใหม่
ทิ้ง
เดือนนี้ออฟยังไม่ได้ซื้อทองให้วิวเลยนะ
ออฟไม่มีเงินแล้วนะวิว
ไม่มีมึงก็ไปยืมเขามาสิเรื่องแค่นี้ต้องให้กูสอนไหมฮะ โง่ มึงไปหายืมคนอื่นเข้ามาเลยนะ
มันมันแย่นะที่โดนกระทำจนแบบไม่มี ความเป็นศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเลย